การพระคุณเจ้า ท่านพระครูปริยัติจันทสาร เจ้าคณะอำเภอเชียงยืน และแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงณัฐการบุตรดีคำพา เป็นหลานสาวของคุณยายสุภาพรศรีกระแจะ วันนี้ดิฉันจะได้มาอ่านกลอนอาลัยแด่คุณยายค่ะ แม่ผู้เปรียบ แสงทองส่องทางสว่าง เหนื่อยทุกอย่างเพื่อลูกไม่หยุดไหว แม้ชีวิตยากเข็ญเพียงใดๆ ยังยิ้มให้ปลอบลูกอยู่ทุกครา รักของแม่มั่นคงดั่งภูผา ผ่านเวลาไม่เปลี่ยนไม่เลือนค่า กอดของแม่อบอุ่นทุกเวลา คือนิรันดร์แห่งฟ้าบนดินเรา วันแม่รับดับใจให้โศกเศร้า น้ำตาเฝ้าไหลรินไม่สิ้นเหงา แต่คำสอนแม่นั้นยังบรรเทา จะขอเฝ้าทำดีตอบแทนคุณ แม้วันนี้แม่ไกลเกินเอื้อมถึง แต่ความซึ้งฝังใจไม่เคยสูญ ขอก้มกราบแทบเท้าแม่การุณ ด้วยใจบุญลูกนี้ไม่มีลืม